ภรรยาเอ ไชยา ลุคใหม่ผมสั้นบอกเลยหน้าเด็กมาก หากพูดถึงเอ ไชยา แน่นอนว่าหลายคนนั้นรู้จักในฐานะพระเอกลิเกเงินล้าน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนลิเกเป็นที่ได้รับความนิยม มีพ่อยกแม่ยกจำนวนมาก ที่คอยซัพพอร์ตและติดตาม ซึ่งเอก็คือหนึ่งในนั้นที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง จนมีผู้คอยสนับสนุนในทุกด้าน แต่ปัจจุบันเจ้าตัวก็ยังมีผลงานการแสดงเป็นพิธีกรรายการ หากพูดถึงครอบครัวในอดีตมีภรรยาและลูกมาหลายปีแล้ว แต่เพิ่งจะมาเปิดตัวเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง เนื่องจากแต่ก่อนไม่สามารถเปิดตัวได้ เพราะงานที่ทำอยู่นั้นอาจส่งผลกระทบ เมื่อเปิดตัวแล้วก็ได้รับกระแสที่ดีจากคนจำนวนมาก เพราะภรรยาเป็นคนที่น่ารัก เชื่อว่าถ้าหาภรรยาที่นิสัยดีและยอมทุกอย่างแบบนี้คงจะหายากมากๆเลยทีเดียว แถมยังมีฐานะที่ค่อนข้างจะร่ำรวย ไม่ธรรมดา มีลูกสาวและลูกชายที่เก่งมากฝีมือ วันนี้เราจะพามาดูความสวยของคุณแม่กันค่ะ แต่คนก็เห็นกันแล้วว่า เธอนั้นไม่ชอบแต่งตัว ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย แต่มีโมเมนต์ความหวานให้ได้ชมกันตลอด ล่าสุดคุณแม่ได้ตัดผมสั้น บอกได้คำเดียวว่า ดูเด็กมาก ใครเห็นก็ต้องชื่นชมอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าตามไปชมภาพพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามทูเดย์ค่ะ